แต่หลับ วัดจีนรับก็เสือกไม่ได้นอนดิ โอ้ได้ร้อยเดี๋ยวกูจิเลนหาไปถึงไหนนี่ เดี๋ยวคนเขากระดาษ อะไร อะไรโยม ก็พระนี่กวักมือพอเป็นหมูเลนเลยเนาะโยม ก็เดินมาจังนิดไปโยมที่ให้พระลงไปก็แม่พระไม่มีกางเกงในอะไรที่เกิดขึ้น แม่ เกิดไปเจอโยมเมามาถึงพันเหลืองรถก็ที่โองนงเท่านั้นเลย แม่สินฉันคงดอกนี่ ไหนเออมาโยมมาเออ เออ เออ มึงน่ะแล้วกูก็ได้ซื้อย้อนมึงนี่แหละ เนื้อคู่กันแล้วกันแล้วเดี๋ยวก็ได้กันจริงๆดอก เออมาหาลิเกยิ้มมึงได้โยมเด้อ ไหนอย่าให้ลงเลยโยมมัน ขยับมาใกล้ๆเถอะโยม ไม่เฮ้ยขาดาด นั่นเด้เอาท่านจิลงก็จักยังไงเนี่ยโยมมันเชิงฉากแรกนะก็เกรงใจอยู่ดอกไอ้ลิเกในทำนาบนตาคนเนาะบางทีเขาพอลงไปเขาก็บ่นว่าเองน่ะลิเกขอทานเบิ่งอะไรเบิ่งเออ
ถูกต้อง
ไอ้ท่านเองไม่ลงก็ว่าเองจองหอง
ยังว่า
พอดีแหละฉันก็จองหองได้ยังไม่ลงดอก เดี๋ยวเดี๋ยวคนเฒ่าที่บ่นอีกสุดตีนนี่แม่งออกมาฉากแรกก็ลงเอ๋ขอทานแล้ววะ คนเฒ่าเดี๋ยวนี้บ่นลิเกดีดีเด้อบ้านไหนบ้านนั่นแหละตั้งแต่มีเงินเดือนจะหากันนี่แหละ เห็นคนเฒ่าแล้วกูจะต้มกินไอ้เป็นอ่ะ เออนี่นี่ขนาดได้ห้าร้อยยังบ่นลิเกถ้าได้สองพันที่ไม่สนตีนคนเฒ่า บอกคนเฒ่าคนไหนบ่นลิเกน่ะตายไปไม่ได้เกิดหรอก
โอ้ยทำไมพูดงั้นคนแก่คนเฒ่าตายไปก็ได้เกิดกันทั้งนั้นแหละ
โอ้ย กูไม่เคยเห็นคนเฒ่าเกิดแต่กูเคยเห็นแต่เด็กน้อยแหละมาเกิด ลูกแม่มึงนี้ออกมาหัวงอกกูอยู่เลย เอาคนเฒ่าที่เกิดได้ไงเด็กน้อยชี้เกิดก่อนเนาะ กูไม่เคยเห็นดอกแม่ไหนออกลูกมาแม่หกสิบปีมันเป็นไปไม่ได้ เอาหำรอดซะกู เดี๋ยวจิตลงได้โยมดึกๆก่อนไม่ใช่จองหองดอกอันสำหรับอาตมาเองมีชื่อว่าอุปชาเป็ดตอนนี้มีลูกศิษย์อยู่ด้วยกันสองคนชื่อว่าพ่อนาคบัวพรหมพวง
ถึงแล้วพี่พวง
เออเบาๆเด้ออย่าเสียงดังนะเดี๋ยวหลวงพ่อจะดุเองอีก
ครับ
ไม่ได้หรอกโยมนี่ก็ได้รับกิจนิมนต์จากญาติโยมปีห้าแปด
ปาด เขานิมนต์ไว้นานแต่ที่ไปตายหนีงานเขาก่อนนี่หลวงพ่อ
เอาที่ไปตายหนีไงเขากลัวไม่ได้คิวพระเพชร
โอ้ยทำไมเขานิมนต์ไว้นานปะนั้น
เอาพระดัง
ดังในทางไหน
เอาดังในทางเลนี่เด็
ว่าอย่างนั้นน่ะ
เออ
สังเกตว่าเจ้าของดังได้ยังไง
เอาตอนกูบวชพรรษาแรกนี่ว่าบาปว่ากำงานเทศมหาชาติ
ครับ
เทศคนเดียวแปดชั่วโมงเต็มแปด
เทศองค์เดี๋ยวแปดชั่วโมงเลย
ญาติโยมกลางเต็นเกือบยี่สิบเต็น
ครับ
ว้ายโยมเต็มทุกเต็นเลยมึง
โอ้โหมานั่งฟังหลวงพ่อเทศนี่นะ
ไม่ใช่ศรัทธากูดอกเขาหนีฝนมาเข่าเต็น
สมควรเลย
นะโมแรกโยมก็ทยอยออกมา หนีฝนตกใส่กลับมาคืนหมดอย่างวะ
เออมาอยู่ในเต็นท์หนีฝน
เอาไม่ได้หรอกโยมเดี๋ยวหลวงพ่อจะท่องหนังสือสักหน่อย
ครับท่องซะเดี๋ยวองค์นิมนต์ไปเทศไม่ได้อีก
อ้าว
กินเดิน
ตีนกูนี่ดิ
เอาอีก เห็นไอ้แฮมกืนเอียกเนาะ
มึงไม่มีเสลดจะทานี้
เอาก็นึกว่าจะมีของกิน
ไอ้แหกกินเด้งมัน ไอ้เคยปาก
นั่นดูว่าลูกศิษย์เนาะ
เห็นอะไรก็กินเด้งกินเด้ง
กินดีจังกระตังอยู่ครบ
โอ้ยแต่มึงนั่นแหละ เดี๋ยวดูหนังสือซะหน่อย บทนี่นะอ่านยากยากโยมเลย
อืม
แถวเดียวเท่านี้เลยอ่านแปดปีแล้วกูยังไม่ได้พบครึ่งท่อนเลยเนี่ย โอ้ย
ทำไมเป็นอย่างนั้นเหรอ
หนังสือพระมันอ่านยากไม่ถึงสือแบบสอนนักเรียนที่ไหนเรา
มันอ่านยากยังไงหลวงพ่อ่
แม ขนาดฉายาอาจารย์กูยังอ่านไม่ออกมันจุดใต้จุดบนเนาะ
โอ้หนังสือพระวัฒนา
นะนม
เขามีแต่นะโมหลวงพ่อไอ้นะนมมายังไงเอ๊ะ
เป็นกระบวดนานไงตาไม่ค่อยเห็นหัว
เอาเมียแต่น้อยก็ว่าเธอ
ใครน่ะไว้เอากันตาบอด
เอามันมีเหรอแม่แกเกิดแกกำลึงมากโพดมันเข้าเส้นตาเหรอ
โอ้ยมีแต่ลาวนะวะเอากันจนตาบอด
เอามันเป็นไปได้ดิล่ะ
ไอ้ที่เขาตาบอดไม่เกี่ยวก็เอากันดอก
มันเกี่ยวกับอีหยังบอกว่าเบิ้ง
โอ้ยเอากันมึงก็จิเก่งเอากันเข่าเส้นตานี่เนาะ
ก็จักเลยเว้ย
มันโพด ไอ้ที่ไอ้ที่เขาตาบอดนี่ไม่เกี่ยวก็เอากันดอก
มันเกี่ยวกับอะไรแล้วพ่อ
ไอ้ที่เขาไอ้ที่เขาตาบอดนี่มันเกี่ยวกับความรัก
เอ้าทำไมถึงว่าตาบอดเกี่ยวความรักเหรอ
เอามึงไม่เคยได้ยินเขาพูดนี่รักทำให้คนตาบอด
เออแม่นแม่นแม่น
ขนาดกูคิดจะมีความรักกูยังตาเหลืองหมดเลย
อืมจะคุณกูนับทวนไม่รู้
ทวนแม่ สวาขาใหญ่
โอ้ยสวาขาโต
ขาโตกับขาใหญ่ความหมายอันเดียวกัน
ครับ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 
สวากะฮี
สวากะหิเตหลวงพ่อ
ฮีตุ
ว้าย สวากะหิตังอะ
ตุฮี
ว้าย
ฮีตุตุมันหลอน
ใครจะ ไหนไหนท่องไม่ได้ฉันจะบอกหลวงพ่อ
ฮีเอเท
ดูเอาพี่น้องเอ้ยดูเอาเถอะ สวากะหิเตสวากะหิตังพะนะกระเทินกันนะที่ท่องสวากะหิตูน
ต้นพ่อต้นแม่มึงนี่
จะให้กูสร้างพระองค์นี้หรือเด้อบัดเนี่ย
ใครน่ะไว้เอาไปใส่จังหลิจังไร
แกแหละใส่ใบดูเอง ไม่ต้องมาพูดเลย
นี่นี่นี่สงสัยที่เป็นองค์ก่อนเด็ก
องค์นั่งโตโมงอยู่นี่แหละ
โอ้กูไม่จังหลิจังไรขนาดนี้หรอก
นั่น
แม่ญาติโยมบอกเจ็บมึงมาขัง
ว่าแต่แกท่องรู้จริงๆอ่ะ
นี่นี่ญาติโยมเขาก็จะว่าพระเป็ดจังหลีจังไร
จ้ะ
พระลามกประเด็นนี่
เออ
กูไม่ใช่พระลามกเด้อกูพระมกกะลา
ว่าอย่างนั้นนะ
มึงเชื่อกูใช่กุมภา
จ้ะลองถามไอ้มีนาดูดู
มีหาไหนมันขายแล้ว
เอามันขายไปทำไม
ขายไปออกรถ
โอ้เดี๋ยวนี้รถอยู่ไหม
หยุดละ
นาเหรอ
หยุดละ
ไม่เหลือทั้งรถทั้งนาเลยนี่
เข้าห้องน้ำดีกว่ากู
จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนนั่งลงเพราะถ้าท่องหนังสือบทนี่จะไปเข่าต้องห้องน้ำ
เป็นไร
นั่งลง เป็นไรอีกแก
นี่เล่นจังไร
ทำไม
ลูกแม่มจับ
โดนอะไร
จับบีบเลย
บีบอะไรเขาบีบขาไม่ใช่เหรอ
ก็นี่ก็จับจีวรดึงกันนี่ที่เจน จะคนอะไรไข่หลังก็มี
ไอ้หลังมี แม่งร้อนได้ยังมาบีบเลยนี่ ไอ้นี่ก็หัวเราะสุดตีนไหน
กูว่านึกว่าจะนึกว่าไอ้บอยอุบลมาถึงนี่แล้ว
บอยแม่งนี่
ถูกอะไรแก กระโปงนี่นะ
ไอ้บ้า
เอา
แม่เล่นคือลาวเว้ยนี่
เอากับบ้านข่อยเองจังซี่เนาะ
ออกขัดพูด
ว่าสั้นติ
ใครเขาเรียก
ก็เรียกไงเรา
พระเขาเรียกอันทะอันทะ
โอ้ภาษาพระนี่เรียกอันทะ
เออ
โอ้อันทะโปก
โปรตีนกูเนี่ย
เอาอีก
เขาเรียกอันทะ
โอ้ไม่ไม่มี
หรือในภาษาบาลีเขาเรียกหนังย้อย
โอ้ยใครไปเขียนไว้เนาะหนังย้อยนี่เนาะ
แม่ดึงไข่หลังกูเล่นอีกนี่จังไร คนนั่งออกเต็มแม่มันขยำเล่น สวัสดีเจ้าพ่อนาค
เขาไม่เลยแต่พ่อนาคยกมือไหวหลวงพ่อดิหลวงพ่อเลยไปไหว้ก่อน
มาหลวงพ่อมีธุระอะไรหลวงพี่
ฮะ มาหาหลวงพ่อมีธุระหลวงพ่อนาค
เออมาหาหลวงพ่อมีธุระอะไรพ่อนาค
ที่อุปชาครับที่พระนามหาอุปชาในวันนี้คืออยากจะไปบิณฑบาตกับอุปชานะครับ
ใครเขาบินเขามีแต่เดินทบาท พระนะไม่ใช่นกข้าวแมวจะได้บิน
อุปชา ไอ้คำว่าบิณฑบาตเนี่ยมันเป็นคำศัพท์ของสงฆ์
เออ
ของจริงนั่งดูอยู่ไม่อายหรือไง ของจริงไม่ได้หรอกแม่ชีท่านนั่งอยู่นะอ่ะไปไหนแล้วอ่ะ
ไปแล้ว
โทษเด้ออาจารย์เด้อผม ดิเกเด้อครับเด้อ
ครับ
แย่แย่เด้อแย่แย่
ครับ
เช้าพระเอาไปใช้หรอก
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าปิดประตูวัดแค่เองออกไม่ได้ดอก
เออเอา เอะ เอาเองก็บอกเขาดาการดูลิเกอย่าเป็นซีเรียสนะจะว่าโอ้ยเพชรแม่ห่มผ้าเหลืองมาเรียนโลกเรียนศาสนาอันนี้อันนี้ลิเก
จ้ะ ครับ ครับ ครับ
เล่นให้พวกแกเป็นการคลายเครียด
จ้ะ
เดี๋ยวจะมาจริงจังก็ลิเกมันเขาเรียกว่าอินโพด
โอ้อินก็โพดโพด
เออเดี๋ยวจะได้มาทะเลาะกันอีก
ครับครับครับ
แบบแบบลูกเขยก็พอเท่าแหละ
เป็นยังไงครับ
เออ
เอาไอ้ตอนน้ำท่วมโคราชนะแกเว้ยคันนี้ไม่ท่วมดอกแล้วก็โคราชท่วมมืด นั่นเดี๋ยวอีกคันนี้ก็เจ๊งเด
เจ๊งยังไง
เอาก็ลูกพอเท่าก็ลูกเขยก็ทะเลาะกันเรื่องสมมุตินี่เด
เรื่องสมมุติเนี่ยนะ
เออก็นั่งบนหลังคาบ้านเนาะ
อ่ะฮะ
ก็บนก็ลูกเขยโอ้ยจิตเลยเอง ร้อยวันพันปีกูก็เกิดมาครึ่งคนแต่กูไม่เคยเห็นน้ำท่วมโคราชมัดเนื้อมัดตัวเนี่ยของก็ขนไม่ทัน
ใช่
ไอ้ในเมืองมันก็มีแต่บ้านเศรษฐีเนาะคิดเนาะมา
ใช่แล้วครับ